โอ้โหแล้วเพราะฉะนั้น เกมก็ถือว่ายังไม่จบง่ายๆแน่นอนครับ ในครึ่งเวลาแรกจริงๆก็มีโอกาสที่จะได้ประตูครับสำหรับทางด้าน King Devil แต่ว่าทำไม่ได้กันเองครับ เปิดยัดขึ้นมาตรงกลางครับ แชมเบิลลูกนี้ไม่ผ่านเอาแล้วคิงเดวิลดักได้แล้วจะสวนกลับครับ ปากลับมาตั้งกันใหม่ครับมุด ไม่ผ่าน กระดกขึ้นหน้ามายังเป็นอ้นครับเก็บบอลได้แชมป์ ให้กันตามช่องครับ ขนานเส้นมาทางขวาโอ้ไปต่อลูกนี้โอ้สุดท้ายอ่ะ เลี้ยงบอลออกหลังไปเองครับแม่
คนไหนอ่ะวิ่งก่อนดิวิ่งเลย เอา เอา นี่ก็มีอ่ะ
พี่เล็กพี่เล็กเอาอะไรพี่พี่เล็กพี่เล็กเอาอะไรครับ
เหลืองเยี่ยมเหลือง
ได้ได้ได้
มาตรฐาน ปกติเขามีเสื้อนะใช่
เอาแล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับ เปิดยัดมาแล้วแต่บอลสุดท้ายมันเบาเกินไปครับ สี เปลี่ยนแกนออกมาทางขวาครับ แชมป์จ่ายทะลุช่องมาแล้วเบิ้ลลูกนี้ตรงกลางยังได้หรือเปล่าไม่ได้ครับตอนนี้เสียบอลไปครับคิงเดวิลดักกลับมาทางซ้าย ให้โอ้โหแล้วจังหวะนี้มาจากด้านหลังครับฟาวล์ชัดเจนครับ เอาแล้วฟรีคิกยัดเข้ามาเอ้าแล้วจังหวะนี้หน้าประตูโอ้โหดีดไม่ตรงกรอบครับโน้ต อ่าจังหวะสุดท้ายครับ ยังไม่ได้เหมือนกันครับ ก็ยังตามหลังอยู่สองประตูครับสำหรับทางด้าน King Devil ครับ เกมผ่านมาสองนาทีเศษๆครับในครึ่งเวลาหลัง ใช่แล้วโอ้โหเพื่อนเล่นไม่ได้ตอนนี้แชมป์ ไหลออกมาทางขวาโอ้มีพื้นที่ครับที่ว่างทางขวานี่มีเยอะเลยครับ ไปต่อโอ้โหจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวครับ ไปขัดขาไว้นิดนึงครับเมื่อสักครู่ครับได้ฟาวไปครับ เป็นฟรีคิกทางด้านขวาครับจังหวะนี้ เอาแล้วฟรีคิกทางด้านขวามุมอาจจะน้อยไปนิดนึงครับย้อนกลับมาแล้วยิงลูกนี้ไม่ผ่าน ยังเป็นกรุงเก่าก็เก็บบอลได้โอนย้อนกลับมา เบิ้ลสวนลูกนี้ก็ โอ้โหแล้วไปเก็บบอลกลับมาได้ด้วยครับแต่ว่า บอลจังหวะสองคิงเดวิลโป่งไม่โดนปีคนพักอกแล้วดีต่อ ถึงด้วยครับแล้ว ลูกนี้ได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับโอ้โหยังเป็นกอล์ฟครับลงมาช่วยเกมรับเตะทิ้งออกหลังไปเลยครับ ย้อนกลับมา ไปสุดเส้นแล้วโอ้เลี้ยงออกหลังไปอีกครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาเล่นสั้นๆครับ เปิด ไม่ทะลุเตะทิ้งออกมาอ้าวแล้วยังเป็น คิงเดวิลครับเก็บกลับมาได้ตรงกลางทะลุแหวกมาหนึ่งตีไม่ผ่านอีกครับมาติดนิดนึงจังหวะสองยังเป็นของกรุงเก่าครับอาชู เปลี่ยนแกนโอ้โหไม่ดีครับ อยู่ที่ความแม่นแล้วเกมแบบนี้ดูว่าสูงกันไปสูงกันมาครับคิงเดวิลอีกทีครับทางซ้าย ให้บอลแป๊กไปอีกครับแม่จังหวะสุดท้ายแต่ว่าเพื่อนยังตามไปเก็บแล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็นตั้งเตะจากปากประตูครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาจังหวะนี้ครับ กรุงเก่า แบ็กสาดยาวขึ้นมาข้างหน้ามง แหมจังหวะนี้เก็บบอลกลับมาไม่ได้ครับ กุ้งยัดกลับมา ดีดอีกทีไม่ผ่านครับยังได้ไปลูกทุ่มทางด้านซ้าย แล้ว จังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับแต่บอลสุดท้ายนี่ก็ยังเล่นต่อกันไม่ได้ครับคิงเดวิล เสียเป็นลูกทุ่มให้กับกรุงเก่าอีกครั้งครับย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ เปลี่ยนแกนข้ามมาทางขวาสุดเลยครับแชมป์ ก๊อฟ ดึงหลบมาสวยครับแล้วยิงลูกนี้โอ้โห เกือบครับ โอ้ยิงหักข้อลูกนี้เกือบจะเสียเสาสองเหมือนกันครับ ยังเป็นแค่ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาเท่านั้นครับ ตั้งเตะจังหวะนี้ดูครับมองขึ้นหน้าอาร์มสาดยาวขึ้นมาข้างหน้ามีคนเดียวจังหวะนี้เก็บบอลไม่ได้ครับ โดนตามประกบติดตลอดเลยครับก็เล่นลำบากครับจังหวะแบบนี้ กระดกมาแล้วถีบต่อมาสวยครับบีดึงบอลหลบกลับไปทางเดิมแล้วไหลออกมาทางขวาก๊อฟ ตัดเข้ามาแล้วไหลสุดลูกนี้ตรงกลางโล่งๆบีหลบอีกทีให้อ้นยิงไม่ผ่านกองหลังครับ โอ้โหนี่เหรอ ย้อนกลับมา ให้แล้วไปต่อจังหวะนี้ยิงฉลับแล้วเรียบร้อยไปเลยครับ โอ้โหดูว่าจังหวะนี้ต้องบอกว่าลุยสวยตรงกลางครับก๊อฟยิงแล้วบอลเหมือนจะติดฉลับนิดนึงครับเข้าไปเลยครับเสียเสาแรกครับ เป็นสามประตูต่อศูนย์แล้วครับตอนนี้สำหรับกรุงเก่าครับมาได้ประตูที่สามครับ ตั้งเตะเล่นเร็วเลยครับ ก็ตอนนี้โอ้เกมไม่คืบหน้าสำหรับ King Devil ครับ โดยเฉพาะแผงมิดฟิลด์ก็ดูเหมือนจะยังทำเกมได้เป็นรองทางด้านกรุงเก่าอยู่ครับ เปิดไปเสาสองโอ้โหโน้ตเข้าไม่ถึงอีกครับตอนนี้ โอนเก็บบอลได้ด้วยแล้วไปออกครับตอนนี้แล้วจะล็อกไปทางแคบไม่ผ่านเหมือนกันครับดักกลับมาอาร์ม โอ้โหดีนี่เพื่อนวิ่งไปคนละทางอีกครับตอนนี้ถึงบอลก่อนแล้วไปต่อสองคนหลบไม่ได้ครับดักกลับมากรุงเก่าเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับนชู โดนดักแล้วต้องย้อนกลับมาแบ็ค โอ้โหดึงหลอกลูกนี้สวยครับ เปิดยัดมาลูกนี้ไม่ดีครับจังหวะสองเป็นของคิงเดวิลจะสวนกลับครับ กระดกแล้วโอ้โห จังหวะสุดท้ายดูครับยังแรงเกินไปครับแล้วทิ้งบอลยาวมาโอ้เกือบจะถึงอ้นเหมือนกันครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับโอ้โหต้าครับ ก็เพิ่งเปลี่ยนลงมาครับต้า แชมป์ยิงไกลลูกนี้เอาแล้วโอ้โหฉลับอีกแล้วครับประตูแรกที่คิงเดวิลเสียก็ฉลับแบบนี้ครับ เป็นของแสลงของผู้รักษาประตูเลยครับจังหวะบอลฉลับครับเตะมุมทางด้านขวายกมาลูกนี้เอาเตะแป๊กอีกครับบี เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ย้อนกลับมา อ๋อสั้นๆเลยครับจังหวะนี้ก็ดูว่าขึ้นบอลลำบากครับสำหรับคิงเดวิลโน้ต กระโดดมาแล้วโอ้โห ให้มาเลยเพื่อนเล่นยากครับจังหวะนี้คิงเดวิล ตุ้มยัดเข้ามาบี หลบโอ้จะหลบสองมาไม่ได้ครับมีสามคนยืนซ้อนอยู่ เอ้าแล้วไปหลอกโอ้โหนี่กลายเป็นว่าหลอกผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยครับ โอ้ดูวิ่งจังหวะนี้ย้อนหลังครับมา บอลมาย้อนหลังครับแล้ว หาบอลกันไม่เจอสองคนกลายเป็นว่า บอลสุดท้ายออกหลังไปเองครับเป็นตั้งแต่ตะป่าประตูขึ้นมาครับ
ฉีกไปเลยดิฉีกไปเลยดิต้าแล้วมาแล้วก็
เปิดลึกมาก็ลึกเกินไปครับจังหวะสุดท้าย ย้อนกลับมา ให้สวยครับตรงกลางจับบอลแรกไม่ดีแต่ว่าจังหวะสอง กระโดดเอ้าแล้วหลุดมาตรงนี้กระโดดอีกทีไม่ได้ แล้วหลบเข้าขวาโอ้โหมีซ้อนหลายคนครับอยากกลับมาอาจะสวนกลับครับก๊อฟบังแล้วไหลมาทางขวาจังหวะนี้เปิดโอ้โหจะย้อนกลับไปที่เสาสองครับจังหวะนี้ก็แรงเกินไปครับ ชิปออกมาทางซ้ายสวยมากครับคิงเดวิลจังหวะนี้ เก็บได้ริมเส้นแล้วแม่ก็ไปชันแหลบออกไปครับจังหวะนี้ เปิดไปเสาสองบอลตกลงมายังเป็นคิงเดวิลเก็บได้แล้วยัดลูกนี้ไม่ผ่านครับ จบจากเกมคู่นี้เกมในคู่ถัดไปก็จะเป็นเกมระหว่างทางด้านโชห่วยกับทางด้าน บางเราเจียเอ้าแล้วต้องคู่ลูกนี้ super save กับแบ็ค มองไม่เห็นบอลด้วยเมื่อสักครู่ครับผมปฏิกิริยาล้วนๆครับ ได้เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายอีกครั้งครับกดดันอย่างต่อเนื่องแล้วตอนนี้สำหรับ King Devil เปิดยัดมาตรงกลางครับไม่ถึงอีกครับ ตุ้มขนานเส้นขึ้นมาจังหวะนี้มุดโหม่งเช็ดมาตรงกลางเอาแล้วไปโหม่งลูกนี้เพื่อนเล่นยากครับอาร์ม แล้วโดนเข้าจากด้านหลังครับมาเสียฟาวไปอีกครับจังหวะนี้เข้าพวดไปหน่อยครับก๊อฟ ทิ้งยาวขึ้นมา กระโดดแล้วลูกนี้โอ้โหก็ยังแรงเกินไปครับ ปล่อยบอลแล้วก็เล่นสั้นๆครับแบ็ค ดักกลับมา แชมป์ บังอยู่แล้วดูว่าตอนนี้มาได้ด้วยครับแชมป์บอลหลบอยู่ให้มาทางขวาบี จะหลบไปทางแคบไม่ได้แล้วจะโดนสวนกลับครับอาตรงกลางติดเครื่องแล้วคิงเดวิล โอ้โหนี่ต้าแล้วมาเลี้ยวแรงอย่างดีเอ้าแล้วจังหวะนี้ล้มไป โอ้เกี่ยวบอลจากด้านหลังเลยครับ ถ้าเกี่ยวลูกบอลเต็มๆแล้วจังหวะนี้โอ้โหแล้วล้มไปเองครับต้า ได้เป็นเตะมุมแล้วทางด้านขวาครับ เปิดยัดมารับเข้าซองครับแบ็คเราเล่นเร็วเลยครับ โอ้โห ทุ่มมาลูกนี้ดิแม่ ต้องย้อนกลับไปสักยี่สิบปีครับลูกนี้วิ่งทันแน่ครับ โอ้จังหวะนี้ทุ่มแรงเกินไปครับสำหรับแบ็ค ก็ตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับคิงเดวิล มงเช็ดอีกทีแล้วจังหวะสุดท้ายรับเข้าซองครับแบ็ค ขอเล่นสั้นครับนี่ครับบอกให้เพื่อนขยับกันหน่อยครับข้างหน้า บียิงแล้วไม่ตรงต่ออีกครั้งหนึ่งครับจังหวะสุดท้าย เล่นเร็วเลยครับคิงเดวิลโน้ตแต่ต่อมาอาแล้วมีสอง โอ้จะหักข้อกลับไปที่ทางด้านซ้ายไม่ดีครับตอนนี้โดนดักกลับมาแล้วจะสวนกลับขึ้นมาทางขวาครับกรุงเก่า แชมป์ บังอยู่ ลูกนี้ดูว่าเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายสวยด้วยครับนาชู ไหลมาแล้วจังหวะสุดท้าย หลบแล้วยิงไม่ตรงกรอบครับบี ก็ถือว่ายังเอาตัวรอดได้ดีนะจังหวะโดนลุมเข้ามาเร็วแบบนี้ครับ สาดยาวขึ้นมาก็ไม่ถึงเพื่อนอีกครับดักกลับมาได้ครับกรุงเก่า แชมป์ดึงบอลหลบสวยครับแล้วไปทางขวาครับจังหวะนี้ให้มาตรงกลางบีจับแล้วเลือกยิงลูกนี้ไม่เหลือครับ โอ้โหดูว่าจับยิงลูกนี้จับขวายิงซ้ายครับไม่เหลือครับ แล้วจะมีเปลี่ยนอีกคนครับสำหรับกรุงเก่าถอดก๊อฟออกแล้วครับ เช่นเดียวกับทางด้านคิงเดวิลตอนนี้
เอาทีละคนบอลนะใจเย็น
โอ้ไหลมา ไม่ถึงอีกครับ
มามามา
เบิร์นให้มาตรงกลางสวยครับบีโดนลุมอยู่ฝากออกมาทางขวาแชมป์ไปต่อแล้วยิงโอ้โหเสาแรกครับลูกนี้ ปัดไม่ได้พี่พงศ์มายืนคุมเสาอยู่ด้วยจริงๆนะเมื่อสักครู่ โอ้บอลมันแรงครับแล้วก็ถือว่า โอ้จังหวะนี้ต้องบอกว่ายิงไกลได้สวยครับเสียเสาแรกเข้าไปเลยครับสำหรับกรุงเก่า ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับคิงเดวิล โอ้เกมรับต้องบอกวันนี้ค่อนข้างจะหลวมครับ
ง่ายง่าย
เอ้าแล้วยิงไปนั่นแหละพวกเดียวกันนี่โอ้วันนี้ดูว่าติดติดขัดขัดไปหมดครับสำหรับคิงเดวิลดักได้อีกแล้วครับตรงกลางมีเพื่อนรออยู่ไปเองครับเนสไหลออกมาทางขวาอาร์มยิงโอ้โหแต่ก็ยังไม่ตรงกรอบจังหวะสุดท้าย จะมีเปลี่ยนอีกคนนะตอนนี้ ตั้งเตะเล่นสั้นครับ ชิปยาวขึ้นมาข้างหน้าครับ เกี่ยวบอลวันนี้เอามาได้ด้วยครับอาชูเบิ้ล ไม่ถึงแต่ว่ายังเป็นกรุงเก่าครับต้า บี แม่ไหลไม่ถึงอีกครับ แล้วจังหวะนี้ฟาวแน่นอนครับมาจากด้านหลังครับ ทิ้งบอลยาวมาทางซ้ายครับคิงเดวิลพักอกแล้วก็เลือกโอ้โหจ่ายได้แต่ว่า โอ้ข้างในไม่มีข้างในของทางด้านกรุงเก่าครับเต็มไปหมดครับสีดำอ้าวแต่ว่าจังหวะสุดท้ายไปโดนผู้เล่นของกรุงเก่าครับ ยัดมาเสาแรกเตะทิ้งได้ครับแล้วจะสวนกลับดีลูกนี้นะดู ให้แล้วใครจับต่อโอ้จะทำชิ่งกันไม่ดีครับ ออฟ เนสโอ้โหจะแหวกสองตรงกลางมีซ้อนสามครับ ไหลออกมาทางขวายิงลูกนี้ปัดทิ้งครับ เอ้าแล้วปล่อยกันหมดครับตัวนี้คิงเดวิลแย่งกลับมา โอ้จับบอลแรกไม่ดีครับตอนสุดท้าย โอ้โหนี่แม่ ดักกลับมาได้สวยครับเอ้าจ่ายไม่ดี โอ้บอลกุกขิกไปมาแล้วดูคิงเดวิลแย่งกลับมาได้ ไหลไม่ถึงเหมือนกันครับต้าดักบอลได้แล้วจะสวนกลับ โอ้โหไหลมานี่แรงเกินไปพี่พงษ์เตะสวนทิ้งออกไปเลยครับ
ไม่รู้ไม่รู้ ของหน้าไม่มีของหน้าไม่มี
ในคู่ถัดไปครับยังไงเตรียมตัวได้เลยครับเกมระหว่างโชห่วยกับบางลำเจียกครับจะทำการแข่งขันในคู่ถัดไปครับ เตรียมตัวได้เลยครับนี่เหลือประมาณนาทีเศษๆเท่านั้นครับ แล้วในครึ่งเวลาหลังเนี่ยก็จะมีการทดเวลาบาดเจ็บออกไปหนึ่งนาทีเท่านั้นครับ ย้อนกลับมาแล้วยิงลูกนี้รับเข้าสองสบายครับแบ็ค
เทประตูเทประตู เทบ่อยๆเทบ่อย
เปิดข้ามมาไม่ดีครับทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งหลังย้ำอีกครั้งครับหนึ่งนาทีครับ ใช่โอ้จับบอลแรกไม่ดีครับ แล้วชูคืนมาแบ็คเบิ้ลแก้ไขกันตรงกลาง
ให้มาเดี๋ยวเสีย ให้มาดิเออเดี๋ยวเสีย
อ่าไหลมาลูกนี้ไม่ถึงโอ้โห ถ้าผ่านได้นี่สองคนครับโล่งอยู่แล้วโดนโต้ขึ้นมาสามสี่คนต่อสอง ไหลมาตรงกลางสี่คนลูกนี้โอ้คิงวิวจากเร็วกลายเป็นช้าแล้วทำหลุดออกข้างไปเองครับ ในคู่ถัดไปยังไงเตรียมตัวได้เลยครับเกมระหว่างโชห่วยกับทางด้านบางลำเจียกครับ เอาแล้วโล่งๆอยู่นี้ โอ้เลี้ยงเข้าไปอีกหน่อยก็ยังได้ครับเมื่อสักครู่ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาครับกรุงเก่าต้าสี โอ้โหแล้วดูว่าจะไปเองต้า คนเดียวอ้าวเป็นบีครับอ่าแล้วจังหวะนี้ไปเสียฟาวล์ครับจังหวะสุดท้าย เลี้ยงบอลยาวไปหน่อยครับ ออฟเบิร์นโอ้โหลูกนี้ไม่ถึงเพื่อนครับ
ไปเร็วกว่าเร็วกว่า
จังหวะสองยังได้อยู่ครับให้ออกมาทางขวาแชมป์ปาดมาเสาสองโอ้โหเพื่อนไม่เข้ามาครับ ตอนนี้เวลาก็น่าจะเหลือน้อยแล้วสำหรับการทดเวลาบาดเจ็บ เพราะเล่นสั้นครับ ทิ้งบอลยาวอ้าวแล้วได้ด้วยครับทางซ้ายคิงเดวิล ระดับได้ครับตอนนี้ แชมป์ หลบอยู่แล้ว ต่อส้นกลับมาโอ้โหน้ำหนักไม่ได้ครับ โอ้แต่ก็จ่ายไม่ดีตอนนี้แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ โอ้ก็ต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมอีกครั้งครับทั้ง King Devil แล้วก็กรุงเก่าครับวันนี้มาเล่นจังหวะปะทะกระทบกระทั่งกันเกือบจะก็แทบจะไม่มีครับในเกม แต่ยังไงต้องขอขอบคุณครับผู้เล่นทั้งสองทีมครับมีเล่นด้วยสปิริตครับน้ำจิตน้ำใจกันในสนามครับ สำหรับผู้ถัด